ไม่เห็นน่ะ
เสื้อม่วงคุยโทรศัพท์กับใครอยู่วะ นี่ครับกำลังรีดไถครับ มันมันไล่คนขายของที่อนุสาวรีย์ครับผมเสื้อม่วงครับเสื้อม่วงเสื้อม่วงกับเสื้อดำสองคนครับ ที่ยืนคุยโทรศัพท์อยู่ครับผม มันบอกว่าไอ้เจ้าของเต็นท์ขายของเนี่ยไม่ยอมจ่ายค่าที่ครับเขาจะไล่ครับ เด็กใครไม่รู้ครับผม ถ่ายไว้เก็บไว้เก็บไว้ ซูมก่อนซูม ตัวเองไปแกล้งเดินชนให้มันหันหน้ามาทางนี้นี่
ไม่ต้องเอาเขาเขาพูดเสียง